กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะบีทใหม่ล่าสุดมาแล้วเวอร์ชั่นใหม่เลยนะฮะที่สุดเลยนะฮะ store ไทยด้วยนะฮะ ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยตัวออโต้อัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะฮะไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็นพุทธนิเว็บเซฟโซโลคาบาพับจีฟรีไฟร์อาวีมิชชั่นทุกวันหงไคซาเรียลเกนชินแพ็ก อีกเยอะแยะมากมายไปดูได้ที่เพจหลักของเรานะแล้วก็เว็บไซต์หลักของเราได้นะว่ามีเกมอะไรบ้างแล้วก็สงสัยเติมเกมอะไรบ้างอยากเล่นเกมแล้วก็พี่ครับเติมเกมนี้รับเติมไหมนะฮะไลน์แอดเฟซบุ๊กตามนี้นะฮะแล้วก็ฝากไปด้วยเซเว่นไนท์นะฮะใช้เพียงแค่ ID pass ในการเติมเท่านั้นยิ่งเติมยิ่งถูกนะฮะกิจกรรมใหม่ๆมาเรื่อยๆนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยทุกวันท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผม เอ สุดๆไปเลย อย่างนี้มันต้องเจอกันหน่อยนะใน stream เลยนะ เรามันสาวกเกม Bleach อยู่แล้ว ไปเยี่ยง มาพร้อมกับไอ้ตุ๊กตานี่ด้วยนะ ไม่น่าจะมีภาษาไทยแล้วผมดูทรงแล้ว ก็ไม่แน่เดี๋ยวดูก่อนนะ ชนะแล้วต่อนะผม ทำไมภาพมัน <laughs> มุมมองข้างบนลงมาข้างล่างเยอะไปหน่อย นี่ท่าไม่ตายของน้องกรณ์เนี่ยมีน้อยของเรา มีหรือสิงโตไม่รู้ อ้าวเฮ้ยกดไม่ได้ว่ะเป็นไรวะ เฮ้ยกดไม่ได้ งานดีนะ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะ ไม่พลาดกระดิ่ง กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะตอนนั้นในเวลาลงคลิปใหม่ๆนะ อ๋อ เราเล่นซ้ำเหรอเนี่ย รู้แล้วระบบเหมือนในนั้นเลย เฮ้ย ทำไมท่าไม่ตายมันกดใช้ไม่ได้วะ <laughs> งงเลย นี่ระบบเหมือนนี่เลยต้องกดออกก่อนนะ โอ้ลูกรัก หน้าตู้หมดเลย โอ้นี่ตัวแจกแน่ๆครับผมเดี๋ยวมีโค้ดแจกให้ด้วยนะครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สาวกเกม Bleach ห้ามพลาดนะฮะ งานดีสโตร์ไทยด้วยนะโผล่มาผมว่าแล้วไอ้พวกนี้ต้องมานะฮะแม่งมาจริงครับ ก่อนปีใหม่นะครับ แต่มัน ภาพมันมองจากข้างบนลงข้างล่างนิดนึงนะฮะก็ไม่เป็นไรหรอก ก็ถือว่า ได้หายคิดถึงเลยแหละงานนี้ อย่าไปกด Battle Replay นะลืมดูนะต้องกดตรงนี้ตรงไหนก็ได้แถวกรก็ได้ครับ มันจะออกไปด่านใหม่นะ ตอนนี้มีอยู่เซิร์ฟเดียวนะผม อากาศวันนี้ไม่ค่อยหนาว <laughs> เมื่อวานหนาวสั่นสะเทือนเลยนะ โอ้ยไอ้นี่มันต่อย นี่ skill แม่งเท่เอาเรื่องแต่ skill บีดไอ้พระเอกมันอิจิโกะมันเหมือน แตกๆไงไม่รู้นะนี่มาแล้วไอ้ตัวนี้ชื่ออะไร จินโจ จินโจมาก็เจอเรานะฮะ เราก็มาเช่นกันไปเยี่ยง อันนี้น่าจะล่างหัวโล่หรือเปล่า บอกเลยนะฮะ สนุกแน่นะฮะเจอกันใน stream นะฮะ เอ้ยอย่าบอกแจกน้องคนนี้นะ น้องฮิเมะนะฮะ เฮ้ยแจกจริงว่ะ อันนี้ใส่วุฒก่อนนะเล่นไม่ยากหรอกอันนี้นะแนวนี้ แจกฮิเมะมาเลยนะครับผม โอ้ยใครจะรีก็รีเล่น2 ID ไปเลยดีกว่ามั้งนะ หิวไหม หิวไหม หิวหรือกลางโล่ เหมือนจะกลางโล่นะครับผม ไม่รู้ตัวไหนเก่งบ้างด้วยนะเพิ่งเปิดด้วย ก่อนเดิมๆแหละผมเดาไว้นะ เดิมๆแหละ เดี๋ยวฝรั่งก็ทำเทียร์อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะ ใช่ไหมอูริวนี่หว่านี่ไง ต้อง 1-5 นะครับถึงจะอันนี้ได้ แล้วต้องมีการจัดตำแหน่งด้วยนะครับ ดูทรงแล้ว โอเค อันนี้ใครวะคุ้นชื่อ <laughs> จำไม่ได้แล้ว นี่ยังไงเทพเบียคุยะก็น่าจะเก่งที่สุดแล้ว เดี๋ยวมันจะมี ต้องปรับปรุงไอ้เรื่องไอ้นี่ด้วยนะผมเห็นแวบๆอยู่นะเสื้อมันดำๆกลายเป็นเสื้อฉีกๆนี่ดู damage ได้นะ อ่ะเลือกสอนยัง รับไปก่อนครับผม อูริวแจกร่างชุดนักเรียนนะฮะ ยังครับผมแสดงว่าต้อง1ขีดโอ้โห ใครจะรีก็ใช้เวลาหน่อยนะครับ น่าจะจบด่านหนึ่งเลยมั้งเนี่ยนี่1-6แล้ว บอกเลย โคตรน่าเล่นนะฮะ เนี่ยรับกล่อง FK จบ1-6เลิกสอนยังยังครับผม สอนอัพเวลนะฮะ ไม่ต้องสอนก็ได้เดี๋ยวพวกผมก็เล่นเองก็ได้ เวรกรรมมัน1-7นะครับผม โอ้ใช้เวลารีนานมากนะฮะ เนี่ยเวลาพระเอกใช้ skill เสื้อสีดำๆมันจะ ภาพมันจะ ขาดๆนะ อย่าบอกนะแจกไอ้ตัวนี้อีก มีแต่ตัวตึงๆมาช่วยนะ เลิกยัง ยังครับผม อ๋อสอนให้ อัพดาวนะขึ้นดาวจากฟ้าเป็นม่วงนะ แสดงม่วงก็ขึ้นเป็นทองได้แล้วเนี่ย โบบะโบบะนะ ไปเยี่ยงนะ นางเอกน่าจะกางโล่ให้กับ ตัวที่เลือด น้อยหรือไม่ก็เดฟน้อยหรือพลังน้อยนะ หรือไม่ก็รันดอมเนี่ย มีเวลาจำชื่อไม่ได้ อ่านเอาก็ได้ครับ เคมอล นี่รับไปนะครับเบียร์ยะแสนฟรีนะฮะ เฮ้ย ลูเคียนี่ว่ะเบียร์คุยะอะไรล่ะ เนี่ย ยังไม่เลิกสอนนะลงได้6ตัวนะครับผมโอ้โห ลงได้6ตัวนะครับท่าน ไม่รวมอนิเมะนะแต่แม่งเหมือนรวมอนิเมะเลยนะอันนี้แต่ว่าเป็นบีทอย่างเดียวนะ ใครอยากรู้ไปพร้อมผมก็จัดไปได้เลยนะรอผมทำกับข้าวแป๊บหนึ่ง <laughs> เพิ่งตื่นนะ นึกว่า Google มันเด้งแจ้งอะไรขึ้นมาเนี่ยโอ้โห เห็นปุ๊บรีบตื่นอย่างไวนะ เอาละ เลิกสอนได้แล้วนะอ้าวยังเว้ย <laughs> จะไปใส่โค้ดสักหน่อยนะ อัปเกรด โอ้โหสอนนานอย่างนี้ผมว่าใครจะรีก็รีครับผม <laughs> แม่เจ้าเนี่ย อ๋อนี่ไงปรับมุมกล้องได้ ใช่ไหม ฟูลอนิเมะนะ อ๋อ ไม่ดูท่าไม่ตายนะอันนี้ เลิกสอนแล้วมั้งยังครับผม สอนนานอันนี้ก็น่าเบื่อเลยอะ <laughs> โอ้ยต้องเล่น2ให้ดีแล้วมั้งครับ ถ้าแนวแบบนี้อยู่ที่การปรับตำแหน่งด้วยนะ การยืนแถวบนแถวล่างนะแถวละ3โอ้โห เฮ้ยมันแจก SR บวกเลยท่าน โอ้โหแจกแบบนี้เลยมี5 skill นะของแท้ นี่ แจกไอเซนลูกรักมาเลยนะร่างแรกนะ แจก SSR บวกนะจบด่าน 1-8 นะครับท่าน นี่ร่างนี้ skill เท่นะ สุดยอดไปเลยโลกแพ้ แล้วก็ยังไม่เลิกสอนด้วยนะ วิ login ทุกวันแจกอย่างนี้เลยครับเนี่ยดู แจกโหดมากมีเปิด 3,000 ใบด้วยนะ โอ้ สายแท้งใช่ไหม เอา อันนี้ก็แท้ง แต่คนละสายนะคนละธาตุ เอาต้องเอาซ้ำตัวนี้นะ แต่บางคนเปิดได้ตัวไหนก็แล้วแต่นะแต่โอ้โหกิจกรรมเพียบเลยนะผมขอใส่โค้ดก่อนแล้วกัน ไหนนี่ไง redeem code เดี๋ยว setting มีภาษาไทยป่ะไม่มีนะฮะ ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่เป็นไรนะภาษาอังกฤษก็รู้แล้ว ใส่โค้ดดีกว่าเรา ใครจะรีก็รีนะ 667788เหมือนเดิมนะฮะ ยอดฮิต โค้ดยอดฮิตนะฮะ กาชาไหม ผมเห็นเหมือนตัวกาชานะฮะ2ใบ5ใบ อันนี้ไม่มีกาชานะอันนี้ โค้ดก็ไม่ใช่น้อยนะครับ ก็โอเคอยู่ อุ้ยตัวพิเศษตัวแดงนะ แต่ผมกลัวมันแจกไม่ครบ10ใบเนี่ยนะ อันนี้ก็เหมือนกัน667788นะ มาแล้วครับ น่าจะครบ10ใบอยู่นะ นี่ แต่เป็นใบธรรมดานะครับผม อีก2โค้ด โอ้โหเกือบ20ใบนะเราไปหาเพิ่มได้นะ แต่ว่ารีนานจัดนะไม่รู้จะรีหาตัวอะไรด้วย <laughs> ก็หาตัวเก่าๆแร่ๆนะครับผม นี่ Last Carnival มีให้สัก 2-3 ใบไหม อุ้ยถือว่าแจกเยอะนะ นี่ แจกเยอะอยู่นะนี่ได้3ใบแล้วนี่ Carnival นะฮะอันนี้เติมเงินไม่เกี่ยว โทชิโร่ลูกรัก เกมแจกอีกโอ้โห ที่เราใส่โค้ดนี่ว่า โอ้เติมแพงเกินนะฮะ 1.99 เลยเหรอ มีฟรีไหมไม่มีอันนี้ เฮ้ยอะไรวะ อ๋อมีตัวพวกนี้มันจะปลด นะครับผม ป้าเบียร์คุย ชื่ออะไรจำไม่ได้ป้าฮุโรฮนะ นี่ฟรีครับผม เล่นทุกวันแจกเศษนี่ซื้อได้อีกนะครับ10ใบ เนี่ยเพชรเรามีพอดีเลยครับ นี่ ซื้อให้หมดช่วงแรกนะฮะเพราะเพชรมันแจกเยอะ อันนี้ตั๋วเปลี่ยนชื่อนะฮะ อันนี้ล่ะ ผมพาส่องให้หมดเลยนะฮะเผื่อใครจะเล่น สาวกบีดเล่นแน่นอนนะครับผม อันนี้เติมตังค์นะครับผม มีถึงระดับ UR เลยครับ Battle Pass แพงมากแต่คุ้มนะฮะใครมีปัญญาเติมก็เติมไปนะผม <laughs> เราสายฟรี เติมครั้งแรกได้อะไรไม่เห็นนะครับผม น่าจะได้เบียร์คุยะเปล่านะช็อป อันนี้1,000 ใบนะฮะ อันนี้ รับฟรีได้กล่องข้างล่างนะครับ10เพชร เอาแจกวันละ5ใบเหรอ น้อยจังวะ เดี๋ยวค่อยเอา ไม่รับไม่ได้อะ ไม่เป็นไรครับเปิดกระชาก่อนเรา จะมีตู้ normal นะฮะ ตู้นี้ ได้37ใบนะที่ผมซื้อมาทั้งหมด อันนี้ตู้พิเศษนะครับผม มา skip อนิเมะไปเลย มาแล้วตัวแรกของผมอุ้ย อะไรจะซ้ำเลยวะเนี่ย <laughs> เอาไว้ทำดาวนะฮะ โอ้โห3 skill นี่มันใช้ไม่ได้เลยฮะ จบแล้ว นี่มันคืออะไรนะครับ นี่มันต้องอย่างนี้ มันชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้ว นอยโทล่า ใช่ไหม จำไม่ได้แล้ว นี่มันต้องอย่างนี้ โหเกือบไม่รอดนะฮะ อะไรน้อยๆเนี่ย น้อยหน่า พุทรามังคุด เอาไปก่อน โอ้ผมจะเน้นไปธาตุน้ำซะเยอะเลยนะเนี่ย จะไม่มีอะไรนะผม เดี๋ยวดูก่อนอัพดาวตรงไหนวะ อ๋อนี่ไง หมอมีเงื่อนไขอีกธาตุน้ำอีก3ตัว เนี่ยถ้าเราอัพธาตุเดียวกันมันจะนี่นะ แล้วเจ๊เขาไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นด้วย เวรกรรมผมธาตุน้ำเพียบเลย เดี๋ยวตัวไหนเก่งไม่เก่งค่อยไปว่ากันใน stream เถอะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินผมรอไอ้นี่ก่อนแล้วกันเอา skill 3ให้เปิดเลยครับตัวเดียวนี่แหละนะเอาเปิดแล้วนี่ครับ นี่60ไปเลยเปิดทุก skill นะฮะ ทรัพยากรแจกเยอะอยู่แล้วไปลุย โชว์แบบลงตัวเดียวดีไหม เดี๋ยวนะ มีใครเก่งๆอ๋อนี่ไง นอยโทล่านั่นแหละนะถ้าจำไม่ผิด แล้วพี่นอยแกบุกเดินหน้าด้วยเนี่ย อันนี้มาช่วยอีกแล้ว เชิงจะยากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเจอกันใน stream นะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม